สวัสดี ที่นี่ LiquiMoly รังสิตนะครับ อันนี้ Trailblazer นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สิบสี่สิบ พร้อมกรองแท้นะครับ แถม flushing แถม super super additive นะครับ ลงมือทำงานกันครับ อันนี้ก็ยังแถมน้ำยา flushing อยู่นะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ เป็นวันสุดท้ายของราคาเก่านะครับ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนมีการปรับสินปรับราคาสินค้านะทุกผลิตภัณฑ์ขึ้นหมดนะฮะ ไม่ใช่แค่น้ำมันเครื่องนะ อย่างอื่นนี่ก็ได้ข่าวมาหลายๆวงการ เนื่องจากต้นทุนการผลิตนะค่าน้ำมงน้ำมันอะไรพวกนี้เขาก็ปรับขึ้นหมด เดี๋ยวเรา flushing ให้สตาร์ทเครื่องกันห้านาที อันนี้เราเปลี่ยนกรองนะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยน O-ring นะครับ ทาน้ำมันที่ขอบ O-ring ก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ไขกรองนะครับ ยี่สิบห้า นิวตันนะครับ กรองก็ เหมือนกันเลยนะ เบนซ์ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า เลยนะฮะ เชฟ Trailblazer เรา ไปไขน็อต อ่างน้ำมันเครื่องกันครับ ตัวนี้ก็ไข ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นิวตันนะครับ แป๊กๆ หยุดนะครับ อันนี้ Super diesel additive นะครับ ล้างคราบเขม่าที่วาล์วแล้วก็เคลือบไม่ให้เขม่ากลับมาเกาะอีกนะครับ ก็แถมให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ เช็คสุขภาพแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้องว่า replace แล้วนะครับ ก็ต้องแจ้งลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ คงนโยบายฟรีค่าแรงนะครับ ตลอดมาแล้วตลอดไปจะพยายามทำให้ได้นะฮะ